อะไรกันอีกเนี่ย
สวัสดีครับคุณน้า
นี่หมอมาทำไมเนี่ยถ้าจะมาหาอภิญญาอีกเนี่ยไม่ต้องมาแล้วนะ
ทำไมเหรอครับคุณน้า
ก็ดูสิ เวลามีคนมาทีไรอ่ะมันก็คลั่งขึ้นมาอย่างนี้ทุกทีอ่ะ
กลับไป กลับไป กลับไปปล่อยมันกลับไป
ใจเย็นลูกอภิญญาใจเย็น
บอกใครอภิญญา
ฝรั่งฝรั่งปล่อยฝรั่งกลับไปอย่าให้มันมา กลับไป
อภิญญาอภิญญาหยุดก่อนลูกหมอนั่นแหละกลับไปเถอะ น้าขอร้องนะ แล้วก็ไม่ต้องมาหาอภิญญาอีก ปล่อยให้น้ากับลูกอ่ะอยู่กันอย่างสงบเถอะ
กลับไป ฝรั่งกลับไปเลย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเขาไปแล้วเขาไปแล้ว
กลับไปอย่าให้ฝรั่งมานะ
แล้วเข้าไปแล้ว ลูกลูกเข้าไปแล้ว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 ลูก
ฝรั่งฝรั่งปล่อยฝรั่งกลับไปอย่าให้มันมา กลับไป
คุณ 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 ที่ผ่านมา เจ้าหญิงพยายามส่งสัญญาณมาถึงเราโดยตลอด คุณเทียด
ติโน ท่านกลับชาติมาเกิดจริงๆเนอะ
สิ่งที่ผมไปเจอคือความจริงใช่ไหมครับ เจ้าหญิงมินพยู ตินโน แล้วก็เอลวิน
ทุกอย่างมันผ่านไปแล้ว เทพไม่อยากให้มันกลับมาอีก
ไม่ได้หรอกครับ เพราะผมสัญญากับเจ้าหญิงไว้แล้ว ว่าผมจะกอบกู้เกียรติยศและศักดิ์ศรีของเจ้าหญิงขึ้นมาให้ได้ครับ
จะกอบกู้ยังไง อดีตมันผ่านไปแล้ว ทุกอย่างมันก็จบไปแล้ว
ไม่จบหรอกครับ เพราะยังไม่มีใครสักคนเลยที่รู้ความจริง ว่าใครกันแน่ที่ติดต่อกับฝรั่ง จนทำให้เจ้าหญิงมินพยูถูกเจ้าจาแล้วก็เจ้าแสนดาเข้าใจผิด
หมอตินหมอตินต้องช่วยเอลานะอย่าให้เอลารับกรรมแทนเทียนเลยนะ รับปากสิหมอติน
หยุดได้แล้ววิน
หมอตินช่วยเอลาด้วยนะ
ผมไม่เชื่อ ว่านี่คือการกระทำของเจ้าหญิงมินพยู ที่จิตใจแสนดี แต่นี่ คือการกระทำของผีพานชัดๆ ผมรู้ครับ ว่าเจ้าหญิงเจ็บปวด แต่ผมไม่อาจจะรู้ได้ ว่าเจ้าหญิงไปเครียดแค้นชิงชังคุณเทียดทำไมอะครับ ไม่ว่าจะเหตุผลใดๆก็ตาม ผมจะไม่ยอมให้เจ้าหญิงทำร้ายคุณเทียดแล้วก็เอลาเป็นอันขาด จำไว้นะครับ ผมไม่ยอม
หมอติน หมอติน
ผิดที่ไม่รู้ผิดที่ไม่รับ ถูกบังคับให้เป็นคนทำมัน ตายยังไม่พ้น ผู้คนเหยียดยัน อยู่เพื่อรอวันได้ชำระใจ
โอ้ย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 
สาแก่ใจแกแล้วใช่ไหมเอลวิน ที่ทำให้ข้ากลายเป็นคนเลวร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งทั้งที่ข้าแค่มาทวงความยุติธรรมของข้าคืน
เอลาไม่เกี่ยวนะเพคะเอลาไม่เกี่ยวไอ้ค่ะ
แล้วใครกัน ที่ทำให้ข้าถูกประณาม ใครกัน ที่ทำให้ข้าถูกสำเร็จโทษ มันคือเจ้าไม่ใช่หรือ ถ้าคืนนั้น เจ้าไม่ดื้อรั้นดื้อดึงไปหยิบจดหมาย ข้าคงไม่ต้องมีสภาพเช่นนี้
ก็บอกมันจะไม่ได้ตั้งใจไปค่ะ
ได้โปรดไปกับหม่อมฉัน ทำไมลายมือเหมือนเราอย่างนี้ล่ะ
ที่นี่มีแต่ความอัปยศอดสูข้ามิอาจอยู่ในราชสำนัก ที่มองค่าของความเป็นคนไม่เท่ากันได้
หม่อมฉันไม่รู้เรื่องนะเพคะ หม่อมฉันไม่รู้เรื่องจริงๆนะเพคะ
ถอดเครื่องยศมินพยุเอาตัวไปแห่ประจาน นำตัวไปให้ราชมังสำเร็จโทษ
มีแต่คนพร่ำบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ ที่ข้าต้องตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ มีใครเห็นใจ มีใครคิดถึงความเจ็บปวดของข้าบ้าง ข้าขอแค่ทวงความยุติธรรมให้ตัวเอง หรืออย่างน้อย ขอให้ทุกคนได้เจ็บปวด เหมือนกับข้า จะได้รู้ว่าข้าต้องทนทุกข์ทรมานมากแค่ไหน โดยเฉพาะเจ้า คนที่ข้ารักและไว้ใจมากที่สุด
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
และไอ้ฝรั่งคนนั้น มันจะต้องชดใช้ให้กับข้า รวมทั้งเอลดา ลือของเจ้า
ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวหรือย้ำชั่วช้าเพียงใด ทำไม ต้องถูกลงโทษทัน เหยียบศักดิ์ศรี